ทุกท่านพนมมือแล้วก็ไม่คุยกันนะครับ ขออนุญาตท่านเก็บมือเก็บเสียงครับผม
ครับท่านสสวุฒิพงษ์งามคง ท่านมาเป็นประธาน ที่ถวายผ้าป่า โรงเรียนบ้านดินดำ
ครับต่อไปก็ไหว้พระรับศีลนะครับกราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคมานาคลังมโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนระสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิ
ในช่วงประกอบพิธ
มายังพันีเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา
ถวายพระป่า
ติสรเนระสห ปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิ
การศึกษา โรงเรียนบ้านดินดำ คำไฮ
มายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนระสห
ตำบลโคโคลา ตำบลธาตุน้อยอำเภอยะเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ปัญจ ศีลานิยาจามา
ขอเจริญพ
โดยท่านสสวติพงษ์นาม
รท่านผู้ใจบุญทุกท่าน
เป็น ท่านประธาน
โอกาสบัดนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญ รับศีลโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นสิริมงคลในวันมหาสงกรานต์ในวันนี้
ช่วงนี้ก็
ขอเจริญพิรท่านผู้ใจบุญทุกท่านต่อไปนี้ขอเชิญญาติโยมทุกท่านได้
การเจร ญ
รับศีลโดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านเพื่อเป็นสิริมงคล ในวันมหาสงกรานต์ในวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา ม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ธัมมังสรณังคัจฉาม
ธัมิมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา ม
สังิฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ทุติยัม
ิ
ให้กำลังใจ
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ได้นะครับ ช่อง Kungwal
ทุติยัม
ิ
channel
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ช่วงนี้พระคุณเจ้า
ิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณัง
ให้ศีลให้พร แก่ผู้มาร่วม
ไตรสรณคามนะนิติตั
ทำบุญผ้าป่าโรงเรียนเพื่อการศึกษาในครั้ง
ง
อามะพันเต
นี้
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมทำบุญผ้าป่าการศึกษาในครั้งนี้ก็หลากหลายครับ
กาเม สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จากผู้นำในท้องถิ่นจากชาวบ้านชุมชน
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็ก
มุสาวาทา
ให้ไปสู่เป้าหมายชีวิตที่ดี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โดยนำการศึกษาเข้ามากล่อมเกลาจิตใจ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา
ทั้งผู้นำชุมชน และก็
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาวบ้านต่างก็มาร่วมทำบุญกันในครั้งนี้
มานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุปติยันติสิเรนะโภคสัมปทา สิเรนะนิพุติยันติตัสมาสิลังวิโสทาย
สาธุ
ราธนาพระหงทอง ราธนาพระหงทอง ราธนาพระหง
ก็เป็นพิธีเรียบง่าย
สาธุกาสาธุโนภันเตตุลัญจาวลัญจาธัมมเทศนายะอาจามิสาธุ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังคลิปดีที่จะนำมาเสนอ
สัมพุท ธั สสะนะโม ตัส
ให้
สะภะคะวะโต
ทุกท่านได้รับชมรับฟัง
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโมสันติติโก กาลิโกเยหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตัง โกเวียนโยเยเสียสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาพุทธาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
ติดตามใน
อัญช
EP
ลิกรณิโย
2 ได้นะครับ